สวัสดีครับ ผมนายวรุตม์ ชุมสงฆ์นะครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง คุรุศาสตร์บัณฑิตปีที่ 2 คอมพิวเตอร์ศึกษาหมู่ที่ 1 นะครับ รหัสนักศึกษา 564144021 วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่อง Smart Tab นะครับ โดยผมจะยกหัวข้อ Samsung Galaxy Tab S 10.5 มานำเสนอนะครับ การแสดงผลแสดงผลด้วยจอแสดงผล 10.5 นิ้ว หรือ 267.2 มิลลิเมตร เทคโนโลยี Super AMOLED ความละเอียด 2560 x 1600 พิกเซล 24 บิต Color Depth หรือ Main Display 16 เมก อุปกรณ์ Input นะครับ รับค่าจากหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนนิ้ว หรือการควบคุมเครื่องใช้งานเครื่องนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องทางเสียงข้อมูลทางเสียงนะครับ รับข้อมูลทางไมค์นะครับ อีกช่องทางหนึ่งเป็นข้อมูลทางภาพครับ รับข้อมูลผ่านกล้อง CMOS นะครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ อุปกรณ์ Output นะครับ แสดงผลออกทางหน้าจอ 10.5 นิ้วนะครับ กับลำโพงเสียงนะครับ CPU นะครับ CPU ใช้ระบบสถาปัตยกรรมของ ARM Cortex A7 นะครับ CPU Speed 1.3 GHz ถึง 1.9 GHz CPU Type นะครับ Octa Core ครับ RAM Size นะครับ ขนาด 3 GB นะครับ 933 MHz External Memory Support นะครับ Micro SD สูงสุดถึง 128 GB นะครับ การเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบ High Speed ด้วย USB 2.0 นะครับ อุปกรณ์เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต ซิมการ์ดเป็นแบบ Micro SIM Card นะครับ Wi-Fi ใช้แบบ 802.11 ABG NAC 2.4 จิกบวก 5 GHz นะครับ VHT 80 MIMO นะครับ 2G GSM 3G Wi-Fi 4G นะครับ ก็คือรองรับ 2G 3G แล้วก็ 4G ครับ ระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งในเครื่องนะครับ คือระบบ Android 4.4 KitKat หรือเวอร์ชันล่าสุดครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.samsung.com นะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์เมตตาคงคากูลนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาสำหรับการทำวิดีโอครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ